ตัวหน่อย
สวัสดีครับผมปลายฟ้าสอนชัยครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่
110ครับ
เจอใคร
เจอซูเปอร์บอยต่อสุรัตน์ครับ
เคยชกเขาไหม
ไม่เคยครับ
เรา ชั่งมาจากค่ายเกินไหมเมื่อวานเนี่ย
ก็
นิดหน่อย
นิดหน่อยครับ
น่าจะนิดหน่อยนะ
ครับ
เวทนี้เราเคยชกมากี่ไฟต์นะ
ไฟต์แรกครับ
ไฟต์แรกนะล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่
109ครับ
วันนี้110ขยับขึ้นมานิดนึง
ครับ
นะเราสูงเท่าไหร่ความสูงเรา
167ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่ละ
ประมาณ53 54ครับ
ชกมวยมารวมกี่ครั้งได้
80ครับ
80นะเก็บไว้ในกระเป๋าสัก10ไหม
ครับ
น่าจะ8 กับ 10เกือบร้อยเราชกมาเนี่ยนะ
ครับ
ล่าสุดเราชกไว้ที่
ที่ราชดำเนินครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะคะแนนมาครับ
แล้วก็อีก2ไฟต์เป็นไงชนะหมดไหม
ชนะ หลานยะโมแล้วก็แพ้น้ำพุครับ
ประมาณนั้น 2-3ไฟต์หลังเลยนะอ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
ครับ ครับ 101ครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ก็ฝากเชียร์นะครับ เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอให้โชคดีครับ
ครับ
ตัวทางบ้านหน่อย
สวัสดีครับซุปเปอร์บอยตอสุรัตน์ครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่110 เคยชกไหม110นี่
ใช่ครับ เคยครับ
เคยแล้วไม่มีปัญหาคู่ชกก็ไม่เคยชกเขานะ
ใช่ครับ
เราน่าจะได้ยาวกว่าเขานะเราสูงเท่าไหร่
ใช่ 175ครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
54ครับ ปีนี้17ครับ
ชกมวยมันทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วอะ
60จะ70
60 73ไฟต์หลังเป็นไงผลงานดีไหม
ดีครับ
ชนะหมดไหม
ครับ
โอ้ชนะหมดเลยนะแต่ว่า110นี่คือเคยชกมาแล้วต้องคุมไหม110เนี่ยธรรมดา
คุมนิดหน่อยครับ
สัก3-4 กิโลน่าจะมีนะอ่ะเราเป็นมวยประเภท
เข่าครับ
มวยเข่าเหรอ
ใช่
ฝากให้คำเชื่อในคู่แรก
ฝากช่วยเชียร์ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยครับวันนี้เต็มที่ครับ
โอเค